เรียนท่านประธานรัฐสภา ที่เคารพ กับผมนายสุเทพ อู่อ้น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ พรรคก้าวไกลสัดส่วนปีกแรงงานในฐานะสมาชิกรัฐสภา การศึกษาเป็นสิทธิขั้นพื้นฐาน ที่ถูก จัดตั้งไว้และทุกคนต้องมีโอกาส ในการที่จะเข้าถึงการศึกษาพรบการศึกษาแห่งชาติต้องลดกำแพงความเหลื่อมล้ำลงให้เกิดความเท่าเทียมกันของ นักเรียน นักศึกษา เรียนต้องเรียนฟรีจริงๆทุกคนต้องได้รับสิทธิ์สนับสนุน เงินเดือนให้ทุกคนทุกระดับชั้น ในระดับที่จะต้องมีเกี่ยวกับส่งเสริมรัฐสวัสดิการ แรกเกิด ปฐมวัย ปฐมศึกษา มัธยมต้น มัธยมปลายปวช ปวส อุดมศึกษา รวมทั้งมหาลัยระดับสูง เงินเดือนให้คนเรียนทุกระดับชั้นที่เรียกกันว่า UBI มีความจำเป็นครับที่ประเทศนี้ต้องลงทุนกับการศึกษา ต้องลงทุนให้กับ เยาวชน คนรุ่นต่อไปเพื่อยกระดับการศึกษาตามพรบ การศึกษาแห่งชาติ ในอนาคตที่จะต้องได้รับการพัฒนา ทุกคนเป็นคนไทยต้องได้รับสิทธิ์ โดยเฉพาะด้านการศึกษาเป็นการยกระดับให้ทุกคนมีโอกาสได้เรียนฟรีโรงเรียนทุกโรงเรียนต้องมีระดับที่เท่าเทียมกันไม่ว่าจะเป็นระดับโรงเรียนวัด โรงเรียนประจำตำบล โรงเรียนประจำอำเภอหรือโรงเรียนประจำจังหวัด ถ้าสถานศึกษาทุกสถานศึกษามีระดับมาตรฐานที่เท่าเทียมกัน ก็จะลดความเหลื่อมล้ำ ในการศึกษา ให้ทุกคน ลูกหลานทุกคนได้มีโอกาสได้เรียนแล้วเรียนฟรีจริงๆ เมื่อประเทศไทยเราได้รับการ เรียนฟรีก็จะยกระดับ ประชาชน พี่น้อง แรงงานอย่างพวกผม มีความลำบากอย่างยิ่ง ในการใช้ชีวิต บ้านต้องเช่าข้าวซื้อรถผ่อนลูกเรียนพ่อแม่ก็ต้องเลี้ยงดู ถามว่าวันการเข้าถึงการศึกษา ที่พรบแห่งชาติจะต้องมีการผลักดันต้องยกระดับให้มีการเรียนฟรี แล้วก็จะเพิ่มศักยภาพให้กับประชาชนและยกระดับประเทศชาติต่อไป ถามว่าพรบนี้มีเป้าหมาย ความเป็นจริง ในอนาคตอย่างไรบ้าง ประเทศไทยมีการวางเป้าหมายในเรื่องของการจ้างงานอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ รวมทั้งภาคเอกชน รวมทั้ง เกี่ยวกับภาคอุตสาหกรรม ถามว่าวันนี้การวางระบบพรบ แห่งชาติได้กำหนดไว้อย่างไร สายสามัญ สายอาชีพ เป้าหมายที่ประเทศจะส่งเสริมให้คนส่วนใหญ่ก็คือชนชั้นแรงงานที่จะต้องได้รับการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง ที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่า ก็จะมีบอกว่า ให้ลูกตั้งใจเรียนเพื่อจะได้เป็นเจ้าคนนายคน ก็โดนปลูกฝังส่วนใหญ่แล้วก็จะเลือกเรียนสายสามัญ แล้วการเรียนสายสามัญก็จะไปจบอยู่ประมาณที่ มัธยมปลายปม.6 สุดท้ายก็ต้องเข้าสู่ขบวนการอุตสาหกรรม เนื่องจากที่ผมแจ้งให้ทราบว่า โอกาสการจะเรียนต่อมีน้อยมาก พอจะเรียนก็ต้องมีการกู้กยศ เริ่มเรียนก็เริ่มเป็นหนี้แล้ว พ่อแม่เองที่ส่งเรียนก็มีหนี้อยู่แล้ว ดังนั้นการที่จะยกระดับพรบ การศึกษาแห่งชาติ มันจะต้องควบคู่ไปกับเรื่องของ UBI ให้กับเยาวชน การลงทุนมีความสำคัญอย่างยิ่ง ในทศวรรษที่ผ่านมา 10 ปีที่ผ่านมา หรือผ่านไป 20-30 ปี เกี่ยวกับเรื่องของการยกระดับ การศึกษาแห่งชาติ ไม่สอดคล้องกับอุตสาหกรรมที่มีการเปลี่ยนแปลงไป ยุคนี้เข้าสู่ภาวะการ 4.0 แต่การศึกษาที่ได้กล่าวไปแล้ว ผลิตออกมาไม่รองรับกับภาคอุตสาหกรรม ภาคอุตสาหกรรมเมื่อมีการรับคนเข้ามา จะต้องไปฝึกฝน ไม่ว่าจะเป็นสายอาชีพต่างๆ ซึ่งขาดบุคลากร ในการที่จะเข้าไปส่งเสริมในเรื่องของการทำให้เกิดการผลิตและอุตสาหกรรม สำคัญอย่างยิ่งนะครับ สิ่งที่นะฮะจะมีการดำเนินการต่อยอด ในส่วนระดับการศึกษามีความจำเป็นอย่างยิ่ง ปัจจุบันสภาพการจ้าง ถูกแยกแยะก่อนที่จะมีการจ้างงาน ระดับการศึกษาต้องเป็นระดับ A B C ระดับ A จะต้องมีในการสอบ แล้วถามว่าการผลิตบุคลากร โดยเฉพาะปัจจุบันที่มีการเรียนระดับปริญญาตรีจำนวนมาก แต่สุดท้ายในภาคของการทำงาน ภาครัฐเองก็มีการจัดจ้างงานที่เป็นระดับเหมาช่วงเหมาบริการ การจ้างเป็นพนักงาน และระบบการจ้างข้าราชการ การเข้าถึงการเป็นระบบการจ้างราชการก็น้อยลงด้วยระบบของการจ้างที่เรียนให้ทราบ รวมทั้งรัฐวิสาหกิจด้วย และเข้าไปในเรื่องของการจ้างงานทางภาคเอกชน ก็มีกฎหมายที่ซ้ำซ้อนการจ้างซับคอนแทค ซึ่งไม่สร้างความมั่นคง แล้วพอเราผลิตบุคลากรเข้ามา อย่างที่เรียนให้ทราบ ถ้าเราไม่มีการส่งเสริมให้เรียนฟรี เยาวชนเหล่านั้นนะครับ เป็นลูกพี่น้องใช้แรงงานคนส่วนใหญ่ 30-40 ล้านคน เมื่อไม่มีเงินเดือนเรียนก็จะสร้างในเรื่องของภาวะที่หลายคนบอกว่าเป็นเด็กที่เกเรเด็กแว้นอะไรต่างๆ ท้ายสุดเกี่ยวกับเรื่องของการจ้าง โดยเฉพาะบุคลากรที่เป็นครู ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเอกชน ยังขาดความมั่นคง แล้วคนเหล่านี้เมื่อขาดความมั่นคงในการเป็นครูที่จะถ่ายทอดความรู้ให้กับเยาวชนนักเรียน จะเอาความทุ่มเทมาจากตรงไหน ความมั่นคงตัวเองในฐานะที่เป็นครูยังไม่มีเนื่องจากระบบพรบการศึกษาแห่งชาติ ต้องมีการยกระดับการศึกษาและยกระดับการจ้างครูให้มีความมั่นคงเพื่ออนาคตของชาติต่อไป ขอบคุณครับท่านประธาน
ครับ